สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยวันนี้ก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ยังเหลือเวลาอีกนานนะครับสำหรับ MotoGP สนามแรกถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงซึ่งตามตารางเดิมที่อัปเดตล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นวันที่ สาม พฤษภาคมที่สนามเคเลสประเทศสเปนนะฮะในขณะที่ ยุโรปเนี่ยก็น่าจะแทบจะทุกประเทศละสถานการณ์ยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติได้เลยนะครับไอการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย โดยเฉพาะที่อิตาลีที่สเปนนะครับที่ฝรั่งเศสที่เยอรมันแน่นอนประเทศเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่มีบทบาทสำคัญในการจัดการแข่งขัน MotoGP เอาใจช่วยเอาใจลุ้นกันหน่อยนะครับขอให้สถานการณ์นี้คลี่คลายได้เร็ววัน วันนี้ผมจะมาคุยถึงความเป็นไปของ The Doctor นะครับ Valentino Rossi ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างและบ้านเกิดของเขานะครับที่ตาลุนเวียอิตาลีเนี่ยแน่นอนแล้วอิตาลีก็พื้นที่สีแดงทั้งประเทศและเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดตอนนี้เหมือนว่าผู้ติดเชื้อก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะถึงแสนคนหรือยังไม่ไม่ไม่แน่ใจนะแต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยน่าจะใกล้ๆ ห้าพัน คนแล้วหรือนะที่ผมคุยอยู่ตอนนี้นะอาจจะทะลุไป ห้าพัน แล้วก็ได้นะครับตรงนั้น ทีนี้ Rossi ทำอะไรอยู่ในตอนนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังก็แกไปให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อท้องถิ่นแล้วก็ให้ตอบคำถามเนี่ยหลายคำถามที่น่าสนใจ ตอนนี้ Rossi บอกว่าก็รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งเหมือนเหมือนกันแหละเพราะว่าเอาแต่อยู่ในบ้านเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยครับเรียกว่ากักตัวเต็มที่แต่ก็ยังดีที่ในบ้านแกก็จะมีโรงยิม ดังนั้นกิจวัตรประจำวันนอกจากจะจัดบ้านจัดอะไรนะครับแล้วก็อาจจะอยู่ในยิมนะฮะจะออกกำลังกายเตรียมพร้อมฟิตอย่างเต็มที่ แล้วก็จะดูหนังฟังเพลงนะก็อยู่กับแฟนสาวนะครับฟรานเชสกาหลายคนลุ้นว่าเอ๊ะในช่วงเวลานี้เนี่ยจะมี Rossi น้อย Rossi จูเนียร์หรือเปล่า <laughs> ไม่ทราบตรงนั้นนะครับ ที่ผ่านมา Rossi ก็เท้าความหลังให้ฟังนะว่า <coughs> ในบ้านเขาตอนนี้เขารู้สึกว่า ทุกพื้นที่เนี่ยไม่ต่างอะไรกับสนามรบสมรภูมิรบเลยทีเดียวเพราะว่าไปไหนก็เหมือนจะเป็นเมืองร้างนะครับในอิตาลีตอนนี้เนี่ย เมื่อก่อนมันจะเป็นอย่างนี้คือผู้คนเหล่านั้นนะครับก็จะให้กำลังใจ Rossi นะในการที่จะไปลงแข่ง เรียกว่าได้รับเสียงเชียร์ได้รับแรงใจในล้นหลามแต่ในตอนนี้สถานการณ์มันกลับกันนะครับ Rossi ก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยจะต้องให้กำลังใจผู้คนเหล่านั้นแล้วล่ะ และที่ผ่านมาพ่อหมอก็ บริจาคเงินส่วนตัวนะครับสมทบทุนเข้าไปในองค์กรเพื่อที่จะซื้อในเรื่องของเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในอิตาลี แกก็ให้เงินไปน่าจะประมาณสามล้านกว่าๆเกือบสี่ล้านบาทนะครับคิดเป็นเงินบาทคิดเป็นเงินไทยเนาะ รวมทั้งนักแข่งอิตาลีชื่อดังหลายคนนะครับก็อยู่ใน โครงการนี้เหมือนกันนะครับก็ระดมทุนต่างๆมาช่วยเหลือกันในส่วนนั้น <coughs> Rossi ก็ให้ความเห็นถึงอนาคตของตัวเขานะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกมการแข่งขันยังไม่เริ่มในตอนนี้เนี่ย เขาเนี่ยยังไม่คิดถึง เส้นทางในวันข้างหน้าของตัวเองนะว่าจะลงเอยยังไงแม้มันจะเป็นคำถามที่หลายคนเนี่ยอยากทราบอยากรู้ผมก็อยากทราบเหมือนกันนะครับเอาใจลุ้นเอาใจเชียร์เต็มที่นักบิดวัย สี่สิบเอ็ด ปีในตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าน่าจะพอแล้วล่ะ ด้วยความยิ่งใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเนี่ยโอ้โหไม่มีใครเทียบได้อยู่แล้วล่ะในส่วนนั้น แต่ถ้าเกิดว่ายังแข่งไหวแข่งได้ก็มีอีกฝากฝั่งหนึ่งที่บอกว่าเอาก็ลงไปลุยต่อสินะต้องเรียกว่ามูลค่าทางการตลาดของนักบิดจอมเก่าคนนี้ยังมีอยู่เหลือเฟือเอาง่ายๆเลยนะครับตอนนี้แม้ว่าโอกาสที่ จะอยู่ในทีมโรงงานเนี่ยถูกปิดตายลงไปแล้วเพราะ Yamaha นี่เลือกที่จะดึงฟาบิโอ ควาตาราโรขึ้นมาคู่กับ บี อาร์ เอส ในปีหน้า เส้นทางเดียวที่เขาจะเหลือให้ Rossi ได้ยืนอยู่ก็คือทีมรองในทีม เอส อาร์ ที ปีหน้านั่นเอง ซึ่งตรงนี้ Rossi ก็ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ปฏิเสธนะครับไม่ได้ต่อต้านนะกับข่าวที่ออกมาว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราไปอยู่ทีมรองนี่จะรู้สึกอะไรยังไงไหม Rossi บอกว่าไปอยู่ไหนก็เหมือนเดิมเพราะรถสเปคเดียวกันอาจจะต่างแค่สีเสื้อเท่านั้น แต่แน่นอนนะครับว่าไปอยู่ในทีมนี้นะโอ้โหก็ต้องบอกว่ามูลค่าทางการตลาดของเขาเนี่ยมันสูง ดังนั้นมันก็ win-win ทุกฝ่ายเลยนะครับไม่ว่าเขาจะขยับตัวไปทำอะไรก็ตามเนี่ยหรือแม้กระทั่งทางผู้จัดทางดอน่าเองนี่ก็พูดมาตลอดนะฮะว่ายังอยากจะให้นักบิดในตำนานที่ยังลงแข่งอยู่ในตอนนี้อย่าง Rossi เนี่ย แข่งต่อไป เอาง่ายๆว่าก็ลุ้นให้แข่งนู่นเราไปถึงอายุ สี่สิบหก ปีตามเลขประจำตัวหมายเลขเบอร์รถของเขาเลยทีเดียวในส่วนนั้นแต่แน่นอนนะครับ Rossi ก็จะพูดมาตลอดนะว่า ใครถามนะก็จะมีคำตอบเดิมๆว่า ขอรอดูก่อน รอดูฟอร์มตัวเองสักครึ่งฤดูกาลก่อนนั่นแหละแต่มาในตอนนี้เห็นไหมฮะว่าเหตุการณ์มันไม่ปกติ ดังนั้นมันก็จะยืดเวลาไปอีกเขาก็ยังบอกว่ามันยังไม่ลงแข่งสักทีผมก็ยังเหมือนเดิมอยู่ผมคงยังไม่รีบร้อนที่จะตัดสินใจอะไรหรอกนะแม้ว่าทีมโรงงานทีม Factory เนี่ยจะไม่ได้อยู่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามในส่วนนั้นใช่ไหมครับอาจจะมีบางคนนะครับอาจจะกังวลว่าโหถ้าเวลามันยืดไปอย่างนี้ด้วยอายุขนาดนี้นะยังจะไหวยังจะสู้เด็กได้ไหม มันพูดยากนะครับประเด็นนี้เอาจริงๆ คือไม่ได้ว่าพูดในฐานะของคนที่เป็น เอฟ ซี ของของเขานะคือพูดโดยรวมเนี่ย ด้วยอันดับเจ็ดในปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายอะไรเลยนะจริงๆ เอาง่ายๆว่านักแข่งยี่สิบกว่าคนเนี่ย Rossi อยู่ในอันดับที่เจ็ดได้ก็ยังถือว่าเป็นฟอร์มที่ยังยอมรับได้นะน่าจะดีกว่านักแข่งหลายๆคนเสียด้วยซ้ำถ้าจะคิดแบบไม่อคติต่อกัน ดังนั้นผมก็ก็เลยมองว่าสิ่งที่เขารออยู่ตอนนี้ก็คือหนึ่งแหละเขารออยู่สองอย่างคือไอ้รถใหม่เนี่ย ที่เหมือนจะมีปัญหาในเรื่องของยางหรือเปล่าอาการกินยางกลับมา มันจะเป็นยังไงแล้วก็ฟอร์มการขับของเขานะ คือถามว่าเส้นทางเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเขาละจริงๆทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ของ Yamaha เนี่ยออกมาพูดหลายครั้งหลายคราวว่าการที่ Rossi จะอยู่หรือจะไปเนี่ยใน MotoGP ไม่มีใครมากำหนดเขาได้ ขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับอันนี้มันก็เรื่องจริงนะ คือเขาเป็นคนเลือกเองแหละถ้าเขาอยากขับถ้าเขายังมีไฟอยู่ยังมีแรงจูงใจมีสิ่งที่อยากจะมุ่งไปข้างหน้าอยู่เนี่ยเขาก็คงจะไม่ retire ใช่ไหมล่ะในส่วนนั้นดังนั้นผมมองว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรติดขัดนะเอาจริงๆมันมีอยู่แค่เรื่องเดียวว่า อาจจะเป็นในเรื่องศักดิ์ศรีของแกนั่นแหละคือถ้าเกิดว่าคำว่าศักดิ์ศรีเนี่ยหมายความว่า ถ้าฟอร์มแกเนี่ยหลุดอันดับที่สิบลงไปเนี่ยผมว่าแกคงไม่อยากจะไปต่อแล้วล่ะ กลัวว่ามันจะเลวร้ายกว่านี้ใช่ไหม คือเป็นถึง แชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่อย่างนี้แล้วอยู่ๆแบบจะอันดับไปแบบจนที่แบบอดีตแชมป์โลกหลายคนก็เจออยู่แบบนี้เนี่ยผมว่าเขาไม่น่าอยากไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นเราอยากจะหยุดความยิ่งใหญ่เอาไว้ที่แบบให้มันพอดีพองามประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าในครึ่งฤดูกาลซึ่งผมก็ไม่ทราบได้นะยืนยันตรงนี้ว่าจะได้แข่งกี่สนาม เอ่อถ้าเกิดว่าผลงานวัดจากครึ่งฤดูกาลในปีนี้แล้วฟอร์มมันยังออกมาประมาณเท่าเดิมสมมุตินะ ยังยืนห้ายืนหกยืนเจ็ดอยู่ได้เนี่ย โอกาสที่แฟนๆ MotoGP ทั่วโลกจะได้เห็นนักบิดในตำนานคนนี้ยังโลดแล่นต่อไปเนี่ยมีสูงมากๆนะครับแต่ก็ไม่วายที่จะโดนถามนะครับแล้วก็เป็นคำถามที่น่าใจหายแหละบอกว่าโหว่าถ้าเกิด มันก็ไม่เชิงใจหายหรอกแต่แน่นอนแล้วว่า จะ retire ไม่ retire เนี่ยมันยังยังไม่มีใครรู้กับตัวแกในตอนนี้ไง เขาก็ถามไปว่าถ้าเกิดว่าคุณเลิกแข่งไปจริงๆเนี่ย คุณจะคิดถึงสิ่งไหนมากที่สุด อ่าในใน MotoGP เนี่ย แกก็บอกว่าเอาจริงๆเนี่ย ทุกครั้งก่อนแข่งทุกคนจะสังเกตเห็นไหมฮะว่า Rossi จะทำสิ่งนี้เนี่ย เหมือนเดิมเนี่ยโอ้โหแทบจะทุกสนามแล้วก็หลายปีไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำนั่นก็คือการลงไปนั่งนะครับอ่าลงไปนั่งแล้วก็คุยกับรถแข่งคุยกับ เอ็ม วัน เนี่ย แกมักจะเรียกรถแข่งเนี่ยว่าเป็น baby อาจจะเหมือนประมาณว่าภาษาบ้านเราจะเรียกว่าเฮ้ย ไอ้ลูกชายไอ้ลูกรักอะไรก็ว่าไปทำนองนั้นใช่ไหมฮะแล้วก็ก็จะนั่งคุยแกก็จะบอกว่าสิ่งที่คุยมันก็จะเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆนั่นแหละก็คือประมาณว่า เนี่ย ต่อจากวินาทีนี้ไปเนี่ยมันจะมีแค่เราสองคนนะหมายถึงว่าตัวเขาแล้วก็ เอ็ม วัน เนี่ยเออมันจะมีแค่เราแล้วนะดังนั้นก็คือเราต้องช่วยเหลือต้องพึ่งพากันต้องผลักดันซึ่งกันและกันให้ไปยืนโพเดียมให้ได้เขาก็จะ พูดไปอย่างนั้นตลอดใช่ไหมฮะนั่นก็คือสิ่งที่เอ่อมันคุ้นเขาเรียกว่าเป็นภาพที่คุ้นตามากๆสำหรับคนที่ดู MotoGP อย่างพวกเราเนี่ยว่าจะดูมานานแค่ไหนก็ตามแล้วก่อนแข่งตอนนั้น Rossi ก็บอกว่าอะดรีนาลีนในร่างกายเนี่ยมันจะหกพลุ่งพล่านเต็มไปทั่วเลยเขาคิดว่านี่คือสิ่งที่เขาจะคิดถึงแหละถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยจะต้อง retire ตัวเองออกไปคงไม่ได้มานั่งคุยกับ เอ็ม วัน กับ baby ของเขาเนี่ยใน track แล้วนะคงอะดรีนาลีนคงไม่พุ่งพลาดแบบนี้แล้วใช่ไหมฮะ อ่ะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงหรอกนะครับทุกคนผมก็เชื่อว่า มันก็คงจะมีทั้งคนที่อยากให้อยู่ต่อนะครับกับคนที่แบบว่าให้พักเถอะให้โอกาสรุ่นใหม่ขึ้นมาอะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นก็อยู่ที่มุมมองของใครของมันนะครับแต่ Rossi เองก็ยังบอกนะฮะว่าสนามแรกที่ทาง MotoGP ทางดอน่ากำหนดออกมาเนี่ยก็คือวันที่สามพฤษภาใช่ไหมที่เคเลสแล้วก็จะไปต่อกลางเดือนที่ เลอมองฝรั่งเศสนะก็จะไปปลายเดือนที่มูเจโร่เนี่ย Rossi ให้ความเห็นว่าอาจจะยากแล้วล่ะนะด้วยสถานการณ์ตอนนี้ที่เราทราบกันอยู่เนี่ยมันมันรุนแรงมันไม่ใช่แค่ในอิตาลีไงสเปนนี่ก็ใช่ย่อยที่ไหนแล้วครับแกก็เลยบอกว่าน่าน่าจะน่าจะยากอยู่ ดังนั้น ผมก็เลยขยายความต่อไปว่ามันก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับที่เขาจะใช้มาตรการที่ตอนนี้มันเหลือสิบเก้าสนามใช่ไหมฮะในในการแข่งเนี่ยเขาอาจจะลดลงก็ได้ เพราะว่า หนึ่งละอาจจะลดจำนวนลงให้มันเหลือสิบสามสนามหรือว่าเหลือเท่าไหร่ก็ได้ที่ว่าให้มันไม่ต้องตารางมันไม่ต้องเบียดกันเวลาตอนนี้มันเหมือนว่ามันมันมันน้อยลงน้อยลงใช่ไหมนะฮะไม่ใช่ว่าเดือนหนึ่งไปแข่งสามสนามสี่สนามหรือแล้วก็จะเป็นอีกความคิดหนึ่งก็คือสนามหนึ่งเนี่ยอาจจะใช้แข่งสองเรส นึกออกไหมฮะ สมมุติว่าที่อะไรล่ะเป็นเอาเป็นซิลเวอร์สโตนอังกฤษสมมติเนี้ยก็อาจจะแข่งวันจันทร์แล้วก็ไปแข่งวันศุกร์อีกทีนึงหรือเปล่ามันอาจจะมีความจำเป็นขนาดนั้นเพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงนะครับไม่ต้องเดินทางไม่ต้องไปไหนถ้าเกิดว่าสถานการณ์มัน มันจำเป็นขนาดนั้นจริงๆมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้น หรือแม้กระทั่งการแข่งแบบควบปีคือแข่งปีนี้ครึ่งหนึ่งหรือเปล่าแล้วว่าไปยกขึ้นไปแข่งปีหน้าอีกครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังอยู่ในฤดูกาลสองพันยี่สิบอยู่อ่ายังยังยังเป็นถือเป็นถ้าเก็บคะแนนก็แม้ว่าจะแข่งควบกันสองปีเนี่ยก็ยังอยู่ในปีเดียวมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับทุกคนหรือแม้กระทั่งการแข่งแบบปิด นะไม่ให้คน เอ่อไม่ให้ผู้คน เขาเรียกว่าเป็นคนซื้อบัตรซื้อตั๋วอย่างพวกเราเนี่ยเข้าไปดูมีแต่ทีมงานนักแข่ง ก็มีโอกาสเป็นไปได้หรือแม้กระทั่งการแข่งแบบออนไลน์ที่หลายคนบอกใช่ไหม หลายคนบอกว่าอยากจะให้ลงแข่งแบบนี้ไปเลยซึ่งผมก็บอกว่าจริงๆนักแข่งก็ไม่ได้ว่า จะแข่งไอ้ แนวทางเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าการแข่งแบบอะไรนะฮะนั่นแหละไม่ใช่ว่าเขาจะเก่งกันทุกคนนะ Rossi แกก็ออกตัวนะครับแกก็บอกว่าก็ เรียนรู้เหมือนกันนะครับก็หัดเล่นอยู่ก็จากใครบ้างจากบัญญาย่าบ้างนะครับจากลูก้ามารินี่น้องชายของเขาเนี่ยก็สอนเล่นแต่เขาก็ยอมรับว่าเขาเขาก็ยังไม่ได้เก่งพอนั่นแหละผมก็เลยมองว่าการที่จะมานั่งขับแบบออนไลน์แข่งอะไรกันตรงนี้มันอืมมันน่าจะไม่เหมาะมั้งเอาจริงๆนะ <laughs> เพราะว่า skill การเล่นของนักแข่งแต่ละคนมันก็มีไม่เท่ากันอยู่แล้วแม้ว่าเกมมันจะออกแบบมาดีไฮเทคขนาดไหนก็ตามแต่มันไม่ได้อยู่ในสนามแข่งจริงๆถูกไหมครับนั่นแหละ อ่ะนี่ก็คือความเคลื่อนไหวแล้วก็เรื่องราวของ The Doctor ในวันนี้นะครับพร้อมกับบทวิเคราะห์ต่างๆจริงๆนักแข่งแต่ละคนเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวที่คล้ายๆกันนะฮะทุกคนใครที่ถามคนนั้นคนนี้มาเนี่ยส่วนมากพวกเขาก็จะกักเนื้อกักตัวกันอยู่ตามบ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยนะฮะแม้ว่าจะได้ลงซ้อมบ้างเต็มที่ก็จะเป็นแทร็กฝุ่นอยู่หลังบ้านหรืออาจจะเดินทางไปไหนได้ได้ได้ไม่ไกลนักเพราะว่ามาตรการของทั้งอิตาลีทั้งสเปนทั้งฝรั่งเศสทั้งที่ไหนก็ตามในยุโรปเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับคือไม่ให้เดินทางไปไหนง่ายๆแล้วนักแข่งแต่ละคนเองเนี่ยก็รู้ตัวอยู่แล้วนะครับว่าเขาคงไม่เอาตัวเองเนี่ยไปสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วณตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ทราบข่าวนะครับว่า นักแข่ง MotoGP คนไหนที่ติดเชื้อนะหรือจะเป็นในส่วนของทีมอะไรทีมงานอะไรก็แล้วแต่ยังไม่มีแต่กีฬาชนิดอื่นเนี่ยโอ้โหมีกันเพียบแล้วนะครับก็ลุ้นเอาใจช่วยนะครับให้นักแข่งทุกคนแล้วก็ทีมงานเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยไม่มีใครติดเชื้อนะจะติดมากติดน้อยก็ไม่อยากจะให้ติดแล้วล่ะก็ลุ้นกันนะครับวันที่สามพฤษภาคมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะฮะเอาโอเคนะครับใครอยากจะเพิ่มจะเสริมตรงไหนหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลด้านใดก็เจอกันในเม้นต์ได้เช่นเคยใครที่ดูผมแล้วตอนนี้ก็ยังไม่กด Subscribe ยังไม่กดกระดิ่งก็รบกวนหน่อยนะครับวันนี้ช่องนี้เดินทางมาถึง สี่หมื่น ผู้ติดตาม สี่หมื่น Subscribe แล้วขอบคุณมากๆนะครับหวังว่า สี่หมื่น คนที่อยู่กับผมตั้งแต่ต้นจนถึงหน้าตอนนี้เรายังจะอยู่กันนานๆแล้วก็อยู่กันไปแบบตลอดไปเลยนะครับรบกวนด้วยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ